สวัสดีครับพี่น้องสายล่าทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมีงานใหม่เข้ามานะครับ ที่ลูกค้าสั่งนะครับชุดนี้ครับ ลูกค้าโอนจอง 2,000 บาทนะครับต้องรอสินค้าประมาณ 8 วันกว่า มาถึงวันนี้ 9 วันแล้วครับพอของจะมาถึง เพราะว่าอาจจะช้าหน่อยครับช่วงนี้ เรามาดูรายละเอียดสินค้ากันนะครับ ชุดนี้เขาเขียนว่า FX airgun นะครับ Terminator ข้างๆสวยงาม ชุดนี้เราสามารถ กด save ได้ด้วยครับเวลาเราขึ้นโหลดแล้ว ขึ้นโหลดแล้วไม่อยากยิงเอากด save ตรงนี้เลยครับ กด save เลยไม่สามารถยิงได้ครับ เสียงมันนะครับ ห้องลมมันอยู่ตรงนี้ครับ ห้องลมมันใหญ่ เอาถ้าอยากเพิ่มความแรงปรับสปริงคอนได้เลยครับนี่ สปริงคอนอยู่ด้านหลังครับ ปรับความแรงได้เลย รางหยุดกล้องจะเป็นราง 20 มิลนะครับ 20 มิล ตัวนี้ ไม่สามารถใส่ regulator ของไทยได้นะครับ ต้องใส่ regulator ของมันเลยครับ Cricket เหมือนเดิมครับ regulator Cricket ครับ สามารถปรับลมได้ด้วยครับ ถ้าอยากได้ลมเท่าไหร่ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ถ้าทุกท่านที่ซื้อไปก็ต้องแถมรถนี้ให้ครับเพื่อ เราตั้งลมตามที่ใจชอบ ชุดนี้ก็จะมี โม่อลูมิเนียมครับ โม่อลูมิเนียมโม่นี่สามารถบรรจุได้ 13 นัดนะครับเป็นโม่ automatic ครับ automatic ตัวนี้คือตัวล็อกครับไม่ใช่โม่ไม่ให้มันทำงานได้ถ้ากดล็อกแล้วมันโม่ไม่หมุนครับต้องเปิดล็อกก่อนมันจะโม่ได้ปกติครับ ถ้า ท่านไหนอยากได้ครับ ขอให้ทักไลน์มาหาผมโดยตรงเลยครับ ID Line 736550นะครับทักไลน์มาเลยครับเพื่อสอบถามรายละเอียดสินค้านะครับ จะโอนยังไงแล้วก็จะต้องสั่งยังไงครับจัดส่งยังไงเอาทักไลน์มาเลยครับ จะได้คุยกันง่ายกว่านะครับ FX Terminator ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ 2024 มันเขียนว่า 2024 นะครับเป็นรุ่นใหม่เลย ถ้าท่านไหนอยากได้อย่าลืมนะครับ ทักมาหาผมได้เลย ยินดีต้อนรับครับ จบแล้วคลิปของเรามีแค่นี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่น้องสายล่าทุกท่านนะครับสวัสดีครับ